เนี่ยค่ะ บะจ่างนึ่งออกมาแล้ว ห่อด้วยใบตองนะคะเนี่ย ไม่ได้ห่อด้วยใบไผ่ อร่อยมาก เคล็ดลับความหอมอร่อยอยู่ที่ตอนนึ่ง ดูคลิปเต็มได้ที่ช่อง Fern Can Made มีคลิปวิธีทำบะจ่างแบบเต็ม หลายสูตรมาก หาดูในช่องได้เลย ดูแล้วทำตามได้เลย อร่อยมาก แต่ถ้าใครมีสูตรของตัวเองแล้ว ก็มาห่อใบตองได้เลย อร่อย ทดแทนใบไผ่ได้ นึ่งสุกแล้วไปชิมดูค่ะ